เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับผมสวัสดีครับผมป้อมนะครับผมนาย Ananmoney นะครับขอให้ทุกคนมีเงินนับอนันต์นะครับผมจากเหตุการณ์ Arbix Finance นะครับทำให้ผมหงุดหงิดเล็กน้อยนะครับจากการที่ผมไปทำบุญนะครับผมแล้วก็ได้ยินข่าวนี้นะครับแต่ไม่เป็นไรครับ ถอน บี เอ็น บี ออกยังไงครับอ่าไม่ได้ครับผม โดนลักไปแล้วนะครับ ใน okex นานแค่ไหนจะหมด ปิดสัญญาซื้อขายนะครับผมต้องดูว่าเหรียญอะไรนะครับผม ต้องดูว่าเหรียญอะไรนะครับ แล้วเวลาการ การ การเอิร์นเท่าไหร่นะครับผมการออมเท่าไหร่นะ อย่างเช่น คุณสาวฮอต เอ็น อาร์ ที นะครับสามารถที่จะไปดูได้นะครับผมเช่นสมมติคุณเลือกเหรียญ เอส โอ เอส นะครับผม นะครับจองซื้อไปนะครับแล้วก็กดไปนะครับสมมติเรากดไปนะเราตั้งค่านะครับผมสูงสุดได้นะครับในโหมดนะซึ่งต่ำสุดก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมต่อปีนะ ถามว่าทำไมตั้งค่าต่ำสุด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีผมมองว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีดอกเบี้ยก็เยอะแล้วนะครับผม นะฮะซึ่งกฎนะครับผมในการออมนะอันนี้คุณต้องเข้าไปดูดีๆนะครับผมซึ่ง เราออมปุ๊บเนี่ยความเสี่ยงไม่ได้อยู่ที่เราแล้วนะครับไปอยู่ที่ okex แทนนะครับผมแล้วก็เวลาคุณขายนะคุณสามารถเปิดปลดขาย <coughs> ขออภัยครับ เดี๋ยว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 เห็นกำไรของผม เดี๋ยวเห็นกำไรของผมมีปัญหา ผมไม่มีกำไรครับผมขาดทุนครับ ภาษีภาษีแรงนะครับแต่จริง okex มันอยู่เว็บนอกครับทำอะไรไม่ได้หรอกครับ transaction ตรวจสอบไม่ได้กดจองซื้อใช่ไหมครับผมสมมติผมจองซื้อเสร็จปุ๊บนะเดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็จะเข้ามาในตรงส่วนนี้นะครับผมซึ่งรายได้ก็จะอยู่ตรงส่วนนี้กำไรก็จะเห็นอยู่นะครับผมสำหรับถามว่าจะขายยังไงใช่ไหมครับเรากดไปที่ตรงส่วนนี้แล้วกดขายนะครับ เราสามารถขายได้สูงสุดนะผมตามยอดที่เรามีนะครับผมซึ่ง แน่นอนที่สุดว่าเราจะปิดการขายทั้งหมดเลยก็ได้นะครับผมไอ้ส่วนนี้ไม่ได้สิ่งสำคัญที่สุดนะสำหรับคุณนะครับผม มันจะถูกจองไว้นะครับในระยะเวลาที่คุณกดนะคือคุณออมอ่ะคุณ stake ไว้นะครับผมสมมุติว่าคุณ stake ไว้ อ่ามันมีคำว่ายืดหยุ่นคงที่ใช่ไหมครับผมคงที่กับยืดหยุ่นเนี่ยมันแตกต่างกันตรงที่ว่า ระยะเวลานะครับผม บางตัวอย่างเช่นตัวกิลฟี่อย่างเงี้ยมันมีระยะเวลาจำกัดนะครับอย่างสามสิบวันอย่างเงี้ยยืดหยุ่นก็คือมันยาวๆไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็เก้าสิบวันก็คือหมดไปแล้วนะครับ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างเยอะนะ คือ มันแล้วแต่บุคคลที่จะชอบนะครับผมแต่มันสามารถขายทิ้งได้ทันทีนะครับผมถ้าคุณจะขายนะซึ่งมันไม่ได้มีอะไรยากสำหรับคุณนะครับผมไอ้เรื่องนี้อาจจะสับสนหน่อยนะฮะคุณสามารถไปอ่านเพิ่มได้นะครับผมเพราะว่าคลิปไอ้ตัวดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นจากสินทรัพย์เนี่ยคุณจะได้กำไรจากตัวคนที่ยืมเงินเงินเราไปนะครับผม แล้วก็เขาจะไปทำ option อะไรก็เรื่องของเขาไม่เกี่ยวเรานะฮะ เราแค่ฝากสร้างรายได้เฉยๆนะครับผม นะฮะ แล้วก็สมมุติว่าคุณจะขายอ่ะผมเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับว่าผมขายยังไงนะ ขี้เกียจขายชิบเป๋งเลยว่ะ เดี๋ยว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  ไม่ใช่งานไม่ใช่อย่างนั้น เอ่อ Baby Doge ขายไม่ได้เราขายคิสุก็ได้ ขาย Baby Doge ไม่ได้นะฮะ Baby Doge มัน เดี๋ยวนะอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่อยู่นี่ ปิดกันปิดกำไรกันไม่มีกำไรฉันไม่มีกำไร อ่ะฮะกดขายนะครับผมปกตินะอ่าสมมุติว่าคุณป้อนจำนวนนะ อ่าฮะหนึ่ง หนึ่งร้อยล้านนะฮะกดขายนะครับ ก็จะมียอดขึ้นมานะครับผมแล้วก็คุณกดขายไปนะ ขายเสร็จสมบูรณ์ครับยอดก็จะลดลงนะครับผมตามนี้เลยฮะ เอ้ยเช็ดยอดอยู่ไหนวะเอาอยู่ข้างบน เรากดอ่า อันนี้หน่อยนะครับแล้วเขาจะขายให้เราเรียบร้อยฮะให้อะไรยุ่งยากฮะกำลังขาย ขายในราคาที่เรารับได้นะครับผมไม่ใช่เป็นราคาที่เรารับไม่ได้นะอันนี้เป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งนะครับผม อันนี้ผมขายให้ดูเลยนะครับผมว่าเออนี่ผมขายจริงๆนะขายให้ดูนะครับแล้วเป็นยังไงต่อไปนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะอันนี้ใช้เวลานิดนึงนะครับผม ขายเสร็จมันจะเป็น ยู เอส ดี ที นะครับผม ส่วนใหญ่นะ รอนิดนึง อย่างจริงเหรียญบางเหรียญมันไม่ มันไม่ค่อย การซื้อขายมันไม่ค่อยโอเคสำหรับผมนะผมมองอย่างนั้นนะครับผม คือไม่ได้จำเป็นต้องเก็บเหรียญเหรียญกาวบนผมนะผมบอกเสมอนะในทุกคลิปนะเดี๋ยวผมต้องย้ำอีกใช่ไหมเนี่ยผมต้องย้ำเข้าไปเรื่อยๆใช่ไหม เออเหรียญกาวไม่จำเป็นต้องเก็บตามผมนะครับผมเพราะว่าบางทีแบบบางบางท่านแบบไม่เข้าใจนะว่าเอ้ย เก็บเหรียญกาวมันได้ไม่ได้อะไรยังไงอย่าง แล้ว มันจะมีปัญหาไหมนะครับผม พูดให้ฟังย้ำๆหลายๆครั้งนะครับผมจะได้เข้าใจนะว่า เหรียญกาวที่ผมเก็บไว้เนี่ยมันขายได้นะครับผมแล้วถ้ามันขายไม่ได้ผมก็จะเก็บไว้ทำไมล่ะครับ เอ่อฮะอันนี้ผมกดขายไปแล้วนะซึ่งก็ต้องรอนะครับผม ให้มันจับคู่นะครับผมของเหรียญนะ ไปนะครับซึ่ง ตลาดในต้องไปดูตลาดคิชุนะครับว่าตอนนี้ตลาดคิชุเป็นยังไงบ้างนะครับ ตลาดคิสุกากมากนะครับผมสำหรับผมผมมองอย่างนั้นนะ อันนี้ผมเทขายออกไปนะครับผมซึ่ง ตอนนี้มีคนซื้อไหม อืม นะ ฉันขายก้อนไหนไปวะ คือยอดซื้อยอดขายเนี่ยมันค่อนข้างจะสวิงนะฮะเราไม่จำเป็นต้องไม่ต้องเป็นต้องคิด ไม่ต้องเป็นต้องไปดูตรงนี้ก็ได้ครับผมแต่คุณจะมาดูก็ได้แล้วแต่คุณนะครับอันนี้ไม่ได้มีผิดอะไรผิดถูกอะไรนะ สามารถดูเต็มหน้าจอได้นะครับผมซึ่งก็วิธีการเทขายเทซื้อก็ไม่ได้ยากครับ แล้วฉันเทขายจุดไหนไปวันนี้ ไม่เป็นไรค่อยว่ากันค่อยว่ากันไม่เป็นไร คือพอเรากดเทขายนะครับผมมันก็จะจัดการขายให้เรานะ แล้วเงินก็จะไปอยู่ในอของเรานะครับผม ส่วนนี้ไม่ยากนะครับสำหรับใครใครทำนะไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ เดี๋ยวพอเราขายเสร็จปุ๊บมันก็จะรอรอรอยอดขายหน่อยนะฮะ แล้วก็ อ่าฮะเขาใช้เวลาอ๋อมันมีส่วนระยะเวลาด้วยนะครับผมอันนี้ผมลืมไป สิบเอ็ดนาฬิกานะครับผม ก็ถึง สิบเอ็ดโมงปุ๊บก็จะขายให้เรานะครับผมในยอดเงินของเรานะก็เหมือนกับการเทขายอ่า อ่า กองทุนนะฮะหรือเทขายหุ้นนะครับบางทีเออหุ้นมันได้เลยนี่หว่ามันใช้เปรียบเทียบไม่ได้ก็น่าจะเป็นเทขายกองทุนนะครับผมที่ต้องใช้ระยะเวลาในการ list ออกมานะครับถ้าเป็นกองทุนต่างประเทศก็ต้องใช้เวลา สองถึงสาม วันนะครับบางทีติดวันเสาร์อาทิตย์ก็จะใช้เวลานานเข้าไปอีกนะครับผม พยายามนึกภาพส่วนนี้ไว้นะครับแต่สามารถขายได้ทันทีนะถ้าคุณจะขายนะครับผม คือ เขาพยายามเก็บเหรียญไว้ในตัว ตัวกำไรของเขาตัวตรงเอิร์นของเขานะครับผมไม่ให้เหรียญมันออกกระเด็นออกไปนะครับผมซึ่งคุณจะ คุณจะเอาเหรียญออกไป stake ที่อื่นไม่ได้นะครับถ้าคุณ stake ที่นี่ไปแล้วนะครับถ้าคุณ earn ที่นี่ไปแล้วนะครับต้องเข้าใจก่อนนะเดี๋ยวคุณจะไม่เข้าใจนะครับผมแต่มันมีวิธีการหลากหลายที่คุณจะทำได้นะครับเช่นหลักประกันการกู้ยืมนะครับผมที่คุณสามารถใส่เข้าไปได้นะครับผมเป็น liquidity นะเป็นการยืมเงินนะครับผม เงินกู้ยืมที่คุณจะยืมไปนั้นขั้นต่ำก็คือสองร้อยเออเดี๋ยวไม่ใช่ดิ เออถูกแล้วล่ะถูกแล้วถูกแล้ว นะครับหลักๆหลักประกันของคุณต้องมีนะครับผมอย่างเช่น บี ที ซี นะครับผมเหรียญหลักๆนะที่เกิดขึ้นนะครับผมเอาจริงๆแล้วถ้าไม่จำเป็นคุณก็ไม่ต้องกดยืมกู้ยืมหรอกเพราะว่ามันต้องทำเงินให้ได้นะครับผมซึ่งการทำอ่า money game นะ มันไม่ง่ายนะครับ ผมย้ำเสมอนะว่าการทำ money game มันไม่ง่ายนะครับผมเออจริงๆผมไม่ค่อยมาดูตรงนี้ว่ะ <laughs> คือตรงนี้มันก็มีให้ขุดนะครับผม ซึ่งแบบเราก็ ตัวผมเองอ่ะผมไม่ค่อยสนใจตรงส่วนนี้นะผมบอกเลยนะเพราะว่าไอ้ถึงถึงผมจะใช้ okex บ่อยก็ตามนะแต่ ผมแทบไม่สนใจอะไรพวกนี้เลย <laughs> แล้วก็ลืมจอยนะครับผมเอาจริงๆนะอันนี้ผมพูดตรงๆนะครับผมพูดให้ฟังแบบตรงๆนะไม่ได้ปิดบังอะไรอยู่แล้วนะครับผม สำหรับใครที่จะขายก็มีวิธีการขายให้ดูไปแล้วนะครับผมแล้วก็วิธีการทุกครั้งนะครับ อย่าลืมนะกดออกเสมอนะครับผม เออฮะ อันนี้บอกไปแล้วนะครับผมเอาสวัสดีครับพี่ในทวิต วีลันช์มีอะไรกันเหรอครับทำไมจำนวนเหรียญ stake เพิ่มขึ้น วีลันรู้สึกจะมีอะไรวะ มีอะไรสักอย่างนี่แหละ <laughs> มีอะไรวะวีลันมีอะไรวะ พอดีไป ทำบุญมานะบางทีแบบมันก็ไม่ได้แบบ ตามติดตามข่าวประมาณนั้นนะครับประมาณนึงนะยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ Coming soon จะออกมาในไม่ช้านะครับ เอ่อไหนวะมีอะไรอ่ะ เขาบอกเก็บเหรียญได้อ่ะ เคลมเหรียญฟรีเหรอครับประมาณนั้นมั้งครับ ผมเคลมเออผม stake ไว้ห้าปีนะอ๋อนี่ไงเคลมฟรีเนี่ยเออไม่ใช่เหรอ คืออะไรฟะ เดี๋ยวนะผมขอดูก่อนผมไม่แน่ใจบางทีแบบ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผม ไม่มีอะไรนะที่เห็นเป็นรูปธรรมขนาดนั้นนะครับผมไปดูใน Twitter ดีกว่ามีอะไรบ้าง <coughs> ถ้าได้ยินเสียงไม่ชัดขออภัยนะครับผมผมพยายามใช้ตัวไอตัว โปรแกรมอัดอีกตัวหนึ่งของผมนะครับผมเพื่อ ใช้ระบบที่ง่ายขึ้นนะอ๋อ how to make free stake วี แพด ปุ๊บ claim free วี แพด แล้วก็ restake free อ่า repad อืม คือคนที่ stake ไปแล้ว ก็ สวยไปว่างั้นเถอะ คือ มันมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับผมเพราะว่ามันจำเป็นต้องจ่ายค่าแก๊สนะสำหรับเวลานี้นะครับผมแล้วก็มีคน stake ไปเยอะพอสมควรนะ stake เยอะมากนะครับผม โอ้สามร้อยหกสิบล้านนี่ถือว่าเยอะมากไม่ธรรมดาเลยนะ อืม ผมกำลังกังวลนะว่า ตอนที่จะจ่ายตอนที่จะจ่ายดอกเบี้ยมันจะจ่ายได้ปะวะ ไอ ดี โอ จะเกิดขึ้นนะครับผมในรอบหน้านะครับก็เตรียมตัวไว้ด้วยนะครับผมซึ่ง ไอ ดี โอ ของ WeLunch ก็จะออกมาให้เราเคลมกันนะครับผม ครับ คุณจะเห็นนะว่ามัน มีโปรเจกต์นะฮะเกิดขึ้นนะครับผมที่จบไปแล้วนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ ไอเคลมนะครับผมก็เช็คดูให้ดีนะครับ ticket ผมผมเก็บไว้ สองพันเก้าร้อย สำหรับ WeLunch ที่ผมเก็บต่างหากผมเก็บไว้ขายนะครับเพราะว่าดูดูทรงแล้วมีโอกาสที่ เราต้องป้องกันความเสี่ยงที่เกิดขึ้นมากที่สุดนะครับผมเพราะว่า chain ที่มันจะออกมา support ที่จะออกมาในอนาคตมันยังไม่ออกมาสักอันเลย แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดอย่างหนึ่งนะครับผมของ WeLunch นะครับผมหลายคนอาจจะไม่รู้นะคือผมพยายามบอกเสมอนะว่าทุกทุกการลงทุนมันมีความเสี่ยงนะครับผมแล้วผมไม่ได้ผมไม่ได้แบบว่าเชียร์สุดลิ้นทิ่มประตูนะครับเพราะว่าบางทีแบบ มันเจอ มันเจอรูปแบบที่เรียกว่าการที่มันไม่มี audit นะครับผม มันก็เสี่ยงโคตรๆเลยนะสำหรับใครที่แบบเจอในเหตุการณ์นะครับผมก็ต้องระมัดระวังด้วยนะ ผมทุกครั้งนะผมจะพยายามดู WeLunch นะครับผมผ่านหลายๆส่วนนะครับผมแล้วก็ ผ่าน Ether นะจริงๆแล้วมันดูได้หลายส่วนนะครับผมเพราะว่า คนเก็บคนเก็บจริงๆมี สองหมื่นเจ็ดพัน นะถือว่าน้อยนะสำหรับผมมองว่าน้อยนะครับผม สิ่งที่มันน่ากังวลใจนะสำหรับผมผมมองอย่างนั้นนะครับผมคือเขาแบ่ง แบ่งกระเป๋าเยอะชิบหายเลย เนี่ยกระเป๋าที่เขาแบ่งนะครับผมคือเขาเทขายเหรียญน่ะถ้าเขาเทขายเหรียญจริงๆนะ <laughs> มันจะมันจะอนาถามากนะครับตอนนี้มูลค่าเบ็ดเสร็จอยู่ที่สองอ่า สองพันล้านนะครับผมก็ค่อนข้างค่อนข้างเยอะนะมูลค่าซื้อขายต่อต่อรอบก็เยอะนะครับผม ตลาดที่เข้าไปนะครับผมตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกมีหกตลาดนะครับผมแล้วก็ตลาดใหญ่ที่มีการซื้อขายก็ค่อนข้างสูงอยู่นะครับ BitMart กับ Bittrex นะครับ BitMart นี่ความเสี่ยงที่เกิดขึ้นถ้าใครหลายคนทราบนะครับผม BitMart มันเพิ่งโดนแฮ็กไปอยู่สดๆร้อนๆนะครับผม ใช่แบบว่าเออใช่นะถูกแล้วระมัดระวังไว้หน่อยก็ดีนะครับผม การเก็บเหรียญไว้ BitMart ไม่ใช่มีความปลอดภัยสูงขนาดนั้นนะครับอ่าฮะใน future ที่เกิดขึ้นนะครับเขาตอนนี้เขารับคนเข้าไปเป็น dev ของเขาเพิ่มนะครับผมในการที่จะชวน ไอ ดี โอ เข้ามานะซึ่งเราก็ต้องเห็นในอนาคตต่อๆไปนะว่า ไอ ดี โอ เป็น ไอ ดี โอ จะเป็นยังไงในอนาคตนะครับผม ข่าวที่เกิดขึ้นมาก็น่าจะเป็นข่าวนี้แหละที่แบบว่าอ่า stake วี แพด claim free วี แพด แล้วก็ restake ฟรีนะครับผมซึ่ง ต้องดูว่าฟรียังไงนะเพราะมองว่ามันยังไม่ได้ฟรีขนาดนั้นนะสำหรับผมนะ ถ้ามันเสียค่าแก๊สยังไงก็ไม่ฟรีหรอกมีฟรีที่ไหนล่ะ ไม่น่าฟรี อ๋อฮะคุณเครมอ๋อครับผมขอบคุณครับสาธุนะครับผมกดมากดมาห้า อืม เช่นกันนะครับคุณลินครับ เอ่อชินจะชิโนบิซื้อที่ไหนวะ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินนะครับผมเพราะว่าทุกเหรียญที่เขาถามมาผมตอบไปนะฮะผมไม่ได้แนะนำอยู่แล้วนะครับผมชิโนบิ ไม่ใช่ดิชินจะ ชินจะตอนนี้ตลาดซื้อได้ในไหนบ้างวะ สามสิบวันนี่บวก สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็เยอะนะครับ Uniswap อย่างเดียวนะฮะซื้อได้แต่ Uniswap ล้วนๆนะครับผมมูลค่าตลาดโอ้สะบัดสับ เอ่อเยอะโอ้ โอ้โอ้ โอ้ใช้ได้เว้ย ไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินนะครับเพราะว่าบางครั้งหลายคนเข้ามาฟังผมเนี่ย มีบางท่านนะขออนุญาตไม่ได้เอ่ยนามนะครับมีบางท่านที่แบบว่า ทุ่มทุ่มไปเยอะนะครับผมกับบางเหรียญนะซึ่งอันนั้นไม่ใช่เรื่องที่ปลอดภัยขนาดนั้นนะครับผมยังไงอ๋อมีอยู่ใน Hotbit ด้วยนะฮะแล้วก็อยู่ในตัว Uniswap นะครับผมลองเข้าไปดูได้นะครับ โดยส่วนตัวแล้วผมมองว่าตัวนี้ยัง ไม่ได้ เปรี้ยงป้างขนาดนั้นนะครับผม แต่สิ่งหนึ่งที่เขาทำที่ผมดูแล้วว่าเขา มีการเติบโต ไม่มากก็น้อยนะฮะ ก็คือ คือผมชอบอย่างหนึ่งของทีมงานเขานะครับผมแต่อันนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินนะต้องเน้นย้ำหลายๆรอบเดี๋ยว เดี๋ยวฟังแล้วเบลอร์อีกนะครับผม คืออย่างแรก Audit นะครับผมเราเข้าไปดู Audit ของโปรเจกต์ได้นะครับแต่ Audit มันยัง เดี๋ยวนะมีการ assignment ส่งไปยังไม่ได้มีการไอ้นี่เหรอ แต่เปิด Skynet นะฮะ เอาว่ะเอากับเขาว่ะเขาเปิด Skynet นะครับผม คืออย่างน้อยเปิด Skynet มันก็ทำให้เรารู้ว่าความปลอดภัยมันเพิ่มมากขึ้นนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมชอบก็คือเนี่ยแหละเขาเปิดหน้านะฮะ ซี อี โอ นะครับผม ซึ่ง จริงไหม ซี อี โอ คนนี้ที่ทำนะครับผมแล้วคนติดตามน้อยนิดกระจิตริดนะครับผมเราก็พยายามดูนะว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันจริงหรือเปล่าที่คนคนนี้ทำนะครับผมแล้วเราก็เข้าไปดูเพิ่มเติมนะลิงก์ เพราะบางทีเนี่ยเขาไม่ได้ใส่ในลิงก์อินนะครับผม คนนี้นะครับผมชื่อเฟรเดอร์ สิ่งหนึ่งที่เขาทำนะเป็น Chief เอ่อ Executive ซี อี โอ นะครับผมเอาง่ายๆนะของ Shinobi นะครับผม การรับรองเขาเยอะนะ แล้วก็ความสำเร็จของหลักสูตรเยอะนะครับผมคือเป็นคนเก่งคนนึงน่ะในโลกใบนี้ผมมองอย่างนี้นะครับผมแต่ไม่ได้หมายไม่ได้สิ่งหนึ่งสำคัญนะที่ผมย้ำนะคนเก่งไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่โลภนะครับผมเพราะว่ามันโลภปุ๊บเนี่ยมันเละเทะได้นะฮะ roadmap มันค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจนะผมพยายามมอง roadmap ของเขานะครับผมเพราะว่าอ่า roadmap ของเขาเนี่ยมีการเข้าไปใน Fig เอ่อตัว Fig ตัว Fig เอ็กซ์ อี เอ็กซ์ นะครับผมที่ launch ไปแล้วนะครับผมโซเชียล ลิ้นพันกันจนน่าตกใจ social media influencer นะครับที่เขากำลังทำนะ ต่อไปเขาจะ list ใน <coughs> จาก โปรบิท บิทมาร์ท เกต ไอ โอ นะครับ Crypto dot com Binance นะครับ ซึ่ง มองว่า Binance ในเฟสสามเนี่ย กับไอตัว Launch Dojo Swap กับ Katana ทู เอฟ เอ Wallet เนี่ย กับบล็อกเชนที่เกิดขึ้นเนี่ย ผมเชื่อนะว่าคนนี้ทำได้ ในความเชื่อผมนะ แต่ผมไม่ได้ซื้อเหรียญตัวนี้ ผมผมยอมรับผมไม่ได้ซื้อเหรียญตัวนี้เลย เพราะว่าค่าแก๊สแม่งแพงเกินไป ผมไม่ค่อยอยากซื้อนะครับ คือ ถ้ามันเข้ากระดานที่ผมซื้อได้อะอย่างกระดานพวก เกต ไอ โอ อย่างเงี้ย ผมจะซื้อครับผม แต่ ไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินของ ใครก็ตาม มันไม่ต้องซื้อตามผมนะ ผมบอกไว้ก่อนนะครับผม เพราะว่าบางคนไม่เข้าใจนะครับ ในสิ่งที่ผมพูดนะ ผมพยายามย้ำเสมอ ย้ำแบบย้ำ ย้ำจำจี้ย้ำชัยนะครับผม อ่าฮะ มันแชร์ลูกโซ่หมดแล้วครับ ระบบการเงินโลกใบนี้ อ่าไม่ไม่ทั้งหมดครับผม คุณต้องเข้าใจระบบการเงินของโลกใบนี้ก่อนนะครับ คุณถึงจะคุณโจ คุณจะต้องมาอธิบาย ระบบการเงินโลกใบนี้เนี่ย มัน มันไม่เรียกว่าระบบแชร์ลูกโซ่นะ ถ้าคุณเข้าใจระบบจริงๆนะครับผม ไม่เป็นไร ค่อยว่ากัน ฟิกเบบี้ดอลไซตามะเน็กชิบะฮ่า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 ช่วยวิเคราะห์ อย่าใช้คำว่าวิเคราะห์ครับผม ผมพูดเสมอนะว่า เอ่อช่วยวิเคราะห์เกม Spaceship ผมบอกเสมอในคลิปในช่องผมนะว่าผมไม่ได้ วิเคราะห์นะครับผม ผมใช้คำว่าการส่องดูนะครับผม Q แอนด์ เอ วันนี้น่าจะจบแต่ คนนี้นะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาทำ อ่าอื่นๆต่อนะ โอ้พอเปิดเข้ามาปุ๊บมีเลยเว้ย มีคนทำกล่องสุ่มแล้ว เดี๋ยวนะ Spaceship ตัวเดียวกันพวกนี้ ทำไมราคาเหรียญร่วงขนาดนี้เลยจ๊ะ มูลค่าตลาดนะครับผม ปริมาณมูลค่าตลาดค่อนข้างการซื้อขายน้อยนะครับผม แล้วก็ มันดูน้อยเกินไปปะวะ ใช่ตัวเดียวกันไหมเนี่ย คนถือเหรียญไป สองหมื่นสี่พัน นะครับผม ถือเป็นเกณฑ์มาตรฐานของการถือเหรียญนะ ซิปสเปซ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เกมนี้คุ้นๆเว้ย เหมือนเคย เหมือนเคยดูมันผ่านมา โรดแมปของเขาที่จะมาเก็บเพจ พี วี พี พี วี อี โรดแมป มันยังไม่เสร็จเลยเหรอ เดี๋ยวนะ โรดแมปที่เข้าไปเล่นได้เล่นได้ยัง เดี๋ยวขอเข้าไปดูก่อนนะครับ Under maintain อ๋อ มันเข้าไปเล่นได้แล้วเหรอ แต่ maintain ระบบเนี่ยนะ อืม ดูไม่ค่อยดูน่าเชื่อถือยังไงก็ไม่รู้ ดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือเลย แต่ไม่เป็นไรฮะมันก็เกมเกมหนึ่งนะเป็น Excellent Project นะครับผม ที่ ดูปัญหาที่เกิดขึ้นดูไม่น่ามีอะไร ทำไมฉันถึงไม่สามารถซื้อได้ Connect ปัญหาระบบปัญหา อืม มีทัวร์นาเมนต์ด้วยนะครับผม ถ้ามองถึงการส่องตัวนี้เนี่ย ผมมองว่า เป็นเกมหนึ่งที่ ระบบ tokenomics ไม่ค่อย เดี๋ยวขอเข้าไปดูนะ อ่าไม่ไม่ต้องส่งก็ได้จ้ะ อ๋อต้องส่งด้วยมันถึงจะส่งไปให้เราดูอีกโอ้โหเฮ้ยคุณเอ้ย เดี๋ยวนะ ไม่ต้องดูตรงนั้นก็ได้ดูตรงไอ้นี่ก็ได้วะโฟลเดอร์เลยก็ได้ อืม โหกระเป๋าแบ่งมาเพียบเลย จะเข้าตลาดไหนบ้างอะเนี่ย คืออย่างที่เห็นนะครับผมตอนนี้เนี่ยไอตัว Space Sip เนี่ยมัน มันมีตลาดที่เข้าอยู่จริงๆเนี่ย หนึ่งสองสามตลาดนะครับกระดานเทรดนะแล้วก็ตัว Pancake Swap the App นะครับผม มูลค่าน้อยไปอ่ะน้อยมากๆนะครับผมสำหรับคนที่จะเข้าไปนะแล้วถ้าเขาเกิดมีปัญหาอะไรแปลกๆขึ้นมานะครับผมควรจะซวยได้นะครับไม่รู้ตัวนะสำหรับผมตอนนี้ผมมองว่าถ้ามัน maintain ระบบ บ่อยๆเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เรื่อง work ขนาดนั้นนะครับผมแต่สิ่งหนึ่งที่ผมชอบนะ คือ ผมชอบ คนเวียดนามทำเกมอย่างหนึ่ง คืออย่างน้อยที่สุดอ่ะเขาทำเกมออกมาเนี่ย อันนี้เขามีคนมีคนรับรองนะครับผมแล้วก็ อ๋อมีแอปไซโคนด้วยเว้ยเจ๋งกัน ผมต้องอธิบายให้ฟังก่อนนะว่าคนเวียดนามเนี่ย เป็นคนที่ทำเกมออกมาเนี่ย คืออาจจะไม่ได้ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ดีเลิศประเสริฐศรีขนาดนั้นถ้าเทียบกับเกมระดับโลกนะครับผม แต่เขาทำเกมออกมาแล้วระบบของเกมของเขาเนี่ย ค่อนข้างที่จะ น่าพึงพอใจนะครับผมใช้คำนี้ดีกว่าแล้วก็ตัวตนของบุคคลที่ลองสูบมาเนี่ยแต่ละคนมีตัวตนจริงๆนะครับผมอันนั้นค่อนข้างที่จะปลอดภัยในระดับหนึ่งแล้วก็ตัวเดี๋ยวขอดู audit ก่อน audit ของเขาใช้ตัวอะไรเอ่ย นี่พี่แกไม่ลงทุน audit หน่อยเลยเนี่ย คือสิ่งหนึ่งที่ผมไม่ค่อยชอบ audit ของเวียดนามอย่างหนึ่งก็คือเขาพี่แกเขาไม่ ไม่คิดจะลงทุนใน audit ที่มันเป็นแบบ เอ่อ audit ระดับโลกอ่ะเขาใช้ audit ที่แบบว่า audit ไทยอ่ะเอ้ยไม่ใช่ audit พื้นบ้านจะใช้ audit ไทย audit พื้นบ้านของเขาอ่ะซึ่งมันก็ ความเสี่ยงอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับผมต้องรับให้ได้นะ สำหรับใครที่อันนี้ผมไม่ได้รีวิวตัวเกมนะครับผมเพราะว่ามองว่ามันไม่ใช่ ไม่ใช่แนวที่ผมชอบเล่นนะครับผม ต้องบอกไว้ก่อนนะบางทีแบบบางคนไม่เข้าใจว่าทำไมผมไม่รีวิวตัวเกมนะผมจะพยายามรีวิวรอบนอกของตัวเกมมากกว่านะครับผมส่วนตัวเกมไหนที่ผมรีวิวจริงคือผมจะรีวิวจนกว่าผมจะผมผมจะเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าตามที่ผมวางวางแผนไว้นะครับผมอย่าง Dragon Card อย่างเงี้ยผมก็รีวิวไว้ประมาณห้าสิบวันโดยประมาณนะครับผม คือผมจะไม่ไม่รีวิวแบบอีลุยฉุยแฉะนะแบบว่าสามวันแล้วก็ทิ้งนะครับผมผมรีวิวแม่งทำไปเรื่อยๆจนกว่าเกมมันจะเจ๊งอ่ะเอาง่ายๆนะผมพูดให้ฟังนะครับผม ซึ่งสรุปตัวนี้นะครับผมมองว่า อืม ความความเติบโตของมันมันยังไม่ได้ไม่ได้เยอะขนาดนั้นในตัวของราคาเหรียญนะถ้าพูดถึงตัวราคากราฟของเหรียญเนี่ยมันตกลงนะครับมันไม่ได้ขึ้นขนาดนั้นนะ ในช่วงเวลาของที่มันเกิดขึ้นนะครับผมมันตกลงนะ คือ all time high สูงสุดหนึ่งดอลลาร์นะครับผม หนึ่งจุดแปด นะต่ำสุดคือ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับผมซึ่งตอนนี้มันกำลังกลับไปถึงจุดต่ำสุดของมันอยู่นะครับผม ถ้าคุณอยากรีบคุณไม่ต้องรีบซื้อครับผม ถ้าคุณอยากจะเล่นเกมนี้จริงๆคุณเข้าไปแล้วคุณชอบมันคุณตัดสินใจเองได้นะครับอันนี้ไม่ไม่ได้ผิดถูกอะไรนะครับผม เพราะว่าผมได้ดูทั้งหมดให้คุณแล้วคุณสามารถที่จะวิเคราะห์เพิ่มเติมของคุณได้นะครับผมเพราะว่าสิ่งที่ผมป้อนให้เกือบทั้งหมดแล้วเนี่ยมันสามารถทำให้คุณ รู้ว่าคุณชอบมันจริงๆหรือเปล่านะครับผมว่าคุณอยากเล่นมันจริงหรือเปล่านะประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมสำหรับ Q แอนด์ เอ นะครับผมสำหรับใครมีคำถามอะไรนะสามารถส่งมาถามได้เลยนะครับผมเพราะว่าในทุกๆคำถามของคุณนั้นผมใส่ใจเสมอนะครับผมแล้วก็ผมจะพยายามตอบทุกๆคำถามนะครับผมเท่าที่ผมจะสามารถตอบได้ในทันทีนะครับผมจะไม่ได้ช้าขนาดนั้นนะในแต่ละวันนะครับผมต้องถ้าคำถามไหนที่มันตกไปหรือหลุดไปผมต้องขออภัยนะครับผมเพราะบางทีมันไม่เห็นคำถามจริงๆนะครับขอบคุณมากนะครับผมที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ subscribe นะครับเป็นกำลังใจด้วยนะครับ